โอเคค่ะ มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ แบบฝึกหัดเมื่อกี้นะคะ ก่อนหน้านี้ครูพูดถึง ให้นักเรียนเติมคำว่าการกับคำว่าความนะคะ ลงข้างหน้าคำที่กำหนดให้นะคะ ให้เหมาะสมอ่ะนักเรียนจะเติมว่าอะไรการเข้มแข็งหรือว่าความเข้มแข็งนะคะครูได้อธิบายไว้แล้ว มาดูข้อที่สี่เลย ข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์อ่ะให้นักเรียนวิเคราะห์ชนิดของคำนามในประโยคต่อไปนี้ เติมลงในช่องว่าง ครูก็จะกำหนดคำมาให้ ช้าง สีฟ้ากับสีเหลืองไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ใช้สีเนื่องจากว่าคำมันติดกันตรงนี้นะคะ ก็เลยต้องใช้สีคนละสี ช้าง โขลง นั้นอยู่ในอุทยานแห่งหนึ่งอ่ะเราเจอคำว่าอุทยาน อุทยานแห่งหนึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นอุทยานที่ใดที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็เติมลงในนี้เลยนำคำว่าอุทยาน มาเติมในคำนามไม่ชี้เฉพาะ ถูกต้องไหม ช้าง เป็นคำนามแบบไหน คำนามไม่ชี้เฉพาะ คำนามชี้เฉพาะ คำนามที่บอกลักษณะนาม คำนามรวมหมู่ หรือว่าคำนามที่แสดงอาการต่างๆ นักเรียนก็นำมานำคำว่าช้างมาเติมให้เหมาะสมนะคะ โครงอ่าโครงใช้กับสัตว์ใหญ่ที่มีจำนวนมากๆนะคะ เราจะเอามาเติมตรงไหนนะคะคำที่ครูนะคะไฮไลท์ให้นะคะ นักเรียนแยกมาเติมตรงนี้ให้เหมาะสมคำนี้ต่อกันนะคะ พระที่นั่งวิมานเมฆนี่คือคำเดียวกันนะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดก็ทำมาถึงข้อห้าทำมาถึงข้อสี่นะคะ หน้าที่แปดหวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ ก็วิชาภาษาไทยก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ